เลิกนิสัยนี้ชีวิตคุณจะสุขและสำเร็จเร็วมากขึ้นครับ ข้อ1ครับ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับใครได้แล้วครับ วันที่คุณเริ่มต้น วันที่ใครบางคนเขาสร้างตัว วันที่ใครบางคนเขาได้ผลลัพธ์จากการสร้างตัว มันแตกต่างกันนะครับ เวลาที่คุณเอาตัวเองไปเทียบเนี่ย คุณเริ่มต้นวันที่1เขาเนี่ยมีวันที่พันแล้ว แน่นอนครับ คุณบอกว่าคุณอยากจะขายดีขายเก่งเหมือนเขา เขาเนี่ยขายมากี่ปีแล้ว เขาโดนปฏิเสธกี่หมื่นครั้ง ในขณะที่คุณเนี่ยไม่เคยถูกปฏิเสธ หรือถูกปฏิเสธน้อยมาก คุณจะขายดีได้อย่างไร คุณต้องให้เวลาตัวเองเนี่ยไปจุ่มกับประสบการณ์บ้างนะครับ และข้อที่2ครับ เลิกคิดเล็กคิดน้อยได้แล้ว เกี่ยวกับตัวเองและคนอื่นครับสำหรับคนอื่นเนี่ยเรื่องใดที่มันไม่สำคัญ ตัดออกไปได้แล้วครับ ชีวิตมันเป็นเรื่องของการไปข้างหน้า ไม่ใช่การคิดวนเป็นหนูถีบจักรกับความคิดของใครบางคน รวมถึงคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ดีพอ มีประโยชน์อะไรครับ คุณไม่อยากจะดีขึ้นมากกว่า คุณเลยคิดว่าคุณไม่ดีพอครับ จริงๆแล้วคุณดีพอตั้งแต่เกิดมาแล้วครับ และข้อที่3ครับ เลิกมีข้ออ้างได้แล้วครับ ก่อนที่จะทำอะไรมันต้อง perfect ก่อน มันต้องดีก่อน ไม่มีประโยชน์ครับทำวันนี้ล่ะดีที่สุดครับ การเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือตอนนี้ครับ ใครที่ทำได้ทั้งหมดทั้ง3ข้อครับ พิมพ์3มาหน่อยครับ โอปป้าอิสานสวัสดีครับ